สวัสดีค่ะ น้องขวัญมาอีกแล้วเด้อ มื้อนี้สิพาหมู่เจ้ามาปลูกกล้วยหน้าแล้ง มาปลูกกล้วยยามเดือนสี่เดือนห้าปลูกแนวใดกล้วยจังสิบ่ตาย น้องฝันสิแนะนำเด้อ น้องฝันอันขั้นตอนในการปลูกของสวนของน้องฝันน่ะ ฝันปลูกแบบใดแบบใด ก็คือรับชมในคลิปวิดีโอนี้เลยเด้อจ้ะเด้ออ่าเดี๋ยวจะพาไปขุดหน่อกล้วยเด้อ ในการปลูกนี่ฮะเฮาสิปลูกยามมื้อเช้าหรือปลูกยามมื้อแลงก็ได้เด้อ ปลูกตอนไหนก็ได้ตามเฮาสะดวก คือเฮาอันก้นหญ้าแล้วคือเอาออกไปปลูกเลยเฮาบ่ต้องรอข้ามมื้อข้ามเวรดอก เพราะว่ามันสิติดไวต้นมันสิบ่บอบช้ำอะนะ ถ้าปลูกไวเท่าใดแฮ่งยิ่งดีเลยในการปลูกกล้วย หน่อกล้วยมื้อนี้เนี่ยจะเป็นหน่อพันธุ์ของกล้วยเพชรปากช่องนะคะ กล้วยน้ำว้าปากช่อง ห้าสิบ ลักษณะของลำต้นเนี่ยก็คือว่าต้นใหญ่เครือใหญ่ กินอร่อย รสชาติหวาน อร่อย หวานหอม เดี๋ยวจะพากันไปขุดหน่อกล้วยเลยจ้ะ เลือกหน่อพันธุ์ที่สูงประมาณเมตรห้าสิบนะคะ เมตรยี่สิบหรือห้าสิบขึ้นไป เอาไปปลูกมันจะได้ใหญ่ไว น้อยหลายปลูกมันนานขึ้น ได้แล้ว หลังจากที่ได้หน่อกล้วยแล้วเฮากะต้นมันสูง เราก็จะตัด ตัดออกครึ่งหนึ่งค่ะ ตัดออกครึ่งหนึ่งนะ ร้อนมากเลย แดดร้อนร้อน ตัดออกครึ่งหนึ่งนะคะ หน่อกล้วย หลังจากที่เราได้หน่อมานี้ ตัดออก เอาให้เหลือประมาณหนึ่งเมตรค่ะ ให้เหลือ ให้เหลือประมาณหนึ่งเมตรนะคะ ตัดออกก่อน มันสุก หลังจากที่เราได้หน่อกล้วยแล้วเราก็ไปเลยจ้า ไปปลูกเลย ฝันจะเอาลงไปปลูกอยู่ในแนวสระที่ฝันปลูกแน่แล้วประมาณสองร้อยหลุมนะคะ อันนี้จะไปสาธิตวิธีปลูกให้เบิ่งกันซื้อๆ หลังจากที่เราได้หน่อพันธุ์มาแล้วนะคะ ขุดหลุมปลูกเลยค่ะ ห้าสิบคูณห้าสิบ ลึกก็ห้าสิบเซนนะคะ ลึกก็ห้าสิบเซน หลังจากที่เราขุดหลุมได้แล้วนะคะ ห้าสิบคูณห้าสิบ แล้วก็ลึกก็ประมาณห้าสิบ แต่มันก็ บ่ถึงกับว่ามาตรฐานดอกขวัญพูดคร่าวๆให้ฟัง เราก็เทน้ำลงไปเลยค่ะ เทน้ำลงไปจนมันเต็มหลุมนี่แหละ ให้มันอิ่มน้ำก่อน หลังจากที่เราเทน้ำลง จนมันเต็มหลุมมันแล้ว สักพักนึงมันก็สิแห้งไปแห้งไป และช่วงที่รอน้ำแห้งเนี่ย เฮาก็ มาตีกวนขี้ขวยมันเลยค่ะ ตีกวนหลุมแบบนี้ ให้น้ำกับดินเนี่ย มันเป็นน้ำขี้โคลนนะนะ ผสม ผสมดินกับน้ำให้เข้ากัน เฮาบ่ต้องเอาปุ๋ยรองพื้นบ่ต้องใส่หยังเลยเด้อธรรมชาติเลย ขี้งัวขี้หยังก็บ่ต้องใส่ คือเฮาจะให้มันเตี้ยตั้งโตได้ก่อนนะนะ สาเหตุที่เป็นอย่างฝันต้องมากวนตีน้ำแบบเนี้ย เพราะว่าเฮาสิเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับดินนะนะ เฮาสิบ่ต้องรดน้ำดุ เฮาตีน้ำให้มันเป็นขี้โคลนแบบนี้เลย พอมันเริ่มเป็นขี้โคลนเหนียวขึ้น เฮาก็จะเอาต้นพันธุ์กล้วยลงไป ไหนต้นพันธุ์ของเฮา ต้นพันธุ์นี้ที่เฮาที่ฝันว่าตัดประมาณหนึ่งเมตรนี่คือเฮาเลือกหน่อใหญ่นะ หน่อใหญ่นี่มันจะงามไว น้อยหลายก็ มันกว่ามันจะตั้งโตได้ ถ้า เฮาจะ จะเห็นเด้อค่ะแผล แผลหน่อมันตรงนี้น่ะ เนี่ยนะ แผลมันตรงนี้น่ะจะหันไปด้านไหนก็ได้เด้อ จะหันไปทางทิศ ตะวันออกก็ได้แต่ว่าส่วนมากฝันจะหันมาทางทิศตะวันตก คือให้มันมารับแสงยามเย็น เช้าไปหาบ่ายแดดมันแรง พอเฮาเอาต้นพันธุ์ตั้งลงไปแล้ว เฮาก็เอาดินลงเลยค่ะ เกลี่ยดิน เกลี่ยดินที่เฮาขุดขึ้นมาเนี่ยลงถมไปเลย ยุบ มันก็จะค่อยๆกลืนกินน้ำไปน้ำกัน เป็นน้ำขี้โคลนไปด้วยกัน มันจะทำให้ชุ่มนาน เนี่ยเราก็เหยียบเหยียบไปอีก เหยียบไปเหยียบไป ให้มันตั้งตัวของมันได้ กว่าน้ำจะแห้งเนาะ ดินมันก็จะแน่นเข้าไปกับ กับตัวหน่อกล้วยเนี่ยนะ เนี่ย หลังจากที่ปลูกแล้วเราก็เอาเฟืองกบนะ ปกปากหลุมเพิ่นไว้เด้อ ให้เพิ่นชุ่มชื้นแล้วก็รดน้ำอีกจักถังนึง รดน้ำไปเป็นอันเรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้ว ถ้าผู้ใดเห็นคลิปวิดีโอปลูกหน่อกล้วยของฝันแล้วถูกใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ฝันหน่อยเด้อค่ะ สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อๆไปเด้อ ฝากช่องขวัญเฮือนหน่อยเด้อจ้า บ๊ายบาย ถ้าผู้ใดเห็นคลิปวิดีโอปลูกหน่อกล้วยของฝันแล้วถูกใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ฝันหน่อยเด้อค่ะ สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อๆไปเด้อ ฝากช่องขวัญเฮือนหน่อยเด้อจ้า บ๊ายบาย